ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของปัจฉิมยาม ของรัตติกาล เหมาะสำหรับการ ทำความสงบ ตั้งสติ กำหนด ตามดูจิตของตน การตามดูจิตนั้นถือเป็นการ เรียนรู้ ในสภาพของ ความรู้สึก ที่มันมีสิ่งบ่งบอก ว่าเป็นส่วนให้เกิดความรู้ เกิดสติปัญญา เพราะจิตนั้นเป็นส่วนหนึ่งของ สภาวะนามธรรม จะต้องอาศัยเครื่องมือคือสติ นั้นมีส่วนเข้าไปเรียนรู้ นั้นเราก็ต้องตั้งสติ กำหนดตามดูจิต ส่วนมาก ในช่วงเวลาที่ถือว่า รัตติกาลแห่งปัจฉิมยามนั้นคนเราจะถูกครอบงำด้วยอำนาจ ของความง่วงงุ่น ภาษาท่านเรียกว่านิวรณ์ แล้วก็มีความรู้สึกว่าง่วง ความง่วง อาจจะเกิดขึ้นกับ สภาพของอากาศ สภาพของ การที่มีส่วนกระตุ้นก็ได้ และก็สภาพของอาหาร สภาพของสุขภาพร่างกาย แต่เราก็พยายามเรียนรู้เขาด้วย พอเราสามารถเปลี่ยนความรู้สึกของเขาได้ เหมือนเรา อยู่ในที่นี่ มีความรู้สึกอย่างนี้เราเปลี่ยนสถานที่ไปที่อื่น มันก็มีความรู้สึกเปลี่ยนแปลงไปด้วย นั้นเราก็จงหาวิธีการกำจัดขจัด สิ่งที่มันเป็นส่วนทำให้ความรู้สึกของเราโล่งโปร่ง ด้วยการ ทำใจ ของเราให้มีความรู้สึกตื่นตัว มีสติมีสัมปชัญญะ ปัจฉิมยาม พระพุทธองค์ท่านกำจัดอาสวะ อาสวะกิเลส มีกามาสวะอวิชชาสวะ กำจัด ความรู้สึก ที่มีส่วน ทำให้เกิดความรู้สึก ลุ่มหลงเพลิดเพลิน ประเภทกามคุณ กามคุณเราก็ต้องแยก วัตถุกาม อันเกิดขึ้นจาก ประสาทสัมผัส ตาเห็นรูป จะเป็นรูปอะไรก็ตาม ในส่วนที่เป็นส่วนหนึ่งของวัตถุ มันจะมีความรู้สึก ในรูปแบบของความยินดี ในรูปแบบของความพอใจ นี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ วัตถุกาม ส่วนอีกประเภทหนึ่งเป็นกิเลสกาม ที่ท่านถือว่ากิเลสเป็นเหตุไข้ มีความรู้สึกที่มันเป็นนามธรรมประเภท ความอยาก จะเป็น ประเภทความอยาก แบบกามตัณหา ความใคร่ความพอใจในกามทั้งหลาย ภาวะตัณหาความใคร่ความพอใจในความอยากมีอยากเป็น และกวิภวะตัณหา ความไม่อยากมีอยากเป็น นี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มันมามี ส่วนครอบงำ ทำให้เราอยู่ในสภาพที่เรียกว่า ไม่เป็นอิสระ คือไม่ เป็นตัวของตัวเอง นั้นเราก็หาวิธีกำจัด เป็นอุบายให้เกิดความรู้สึกคลายความกำหนัดย่อมใจ ไม่มีอะไรอื่น เช่นอารมณ์ของความยินดีอันเกิดขึ้น จากความรู้สึกของอารมณ์ของความใคร่ เราก็เอาสิ่งที่มันเป็นปรปักษ์ตรงกันข้าม มาปรารภ เช่นอาสุภกรรมฐาน ให้กำหนด เป็นความรู้สึก ขึ้นมา ไม่เฉพาะแต่ในเรื่อง ธาตุขันธ์แม้แต่อาหาร ที่เราทานก็เป็นสิ่งปฏิกูลทั้งนั้น เป็นสิ่งโสโครก เก็บ ทิ้งไว้เป็นเวลาก็มีการเปลี่ยนแปลง ทำให้เกิดความรู้สึกไม่น่าปรารถนา นั้นเราก็เอามาปาลบ พิจารณา กำหนดให้เห็นเป็น สิ่งที่ถือว่า ไม่น่าปรารถนา เป็นอุบายให้เรามีความรู้สึกสะอาด คือสะอาดจาก อารมณ์ที่มีส่วนของอุปสรรคนิวรณ์ เราก็เอามากำหนดเป็นอาการ เพื่อให้เราคลายความกำหนัดย่อมใจ แล้วก็ตั้งสติดูจิต จิตที่เป็นอกุศล ก็จิตที่มีส่วนของบาปธรรม ที่ถือว่าเป็น สิ่งที่ นำมาซึ่งความรู้สึกไม่ ทำให้เกิดความรู้สึกในทางที่ดี ตั้งสติ กำหนดในรูปแบบว่าเป็นแต่ส่วนหนึ่งของอปุญญพิสังขาร ที่มันปรุงขึ้นมาแต่งขึ้นมา แต่ก็ไปอย่าไปมองในแง่ว่าเป็น เรา มองในแง่เป็นผู้รู้เห็น ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้น สิ่งนี้มันก็ต้องดับไป เห็นแต่ สภาวะแห่ง ความรู้สึกเกิดขึ้นและดับไป บางครั้ง มันจะตรงกันข้าม มันจะปรุงออกมาแต่งออกมาในรูปแบบให้เกิดความรู้สึก เป็นปุญญาภิสังขาร ในส่วนที่มันเป็นความดี เราจะสังเกตเหมือนกับ ความรู้สึก สามัญ ของสัตว์โลก ที่เขามีความรู้สึกชอบ และก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า พอใจที่สุด มันมามีส่วนบดบัง จนเป็นเหตุให้เกิดความรู้สึกถลำ เข้าไปยอมรับเป็นธาตุ แล้วก็ตั้งสติของเรา เห็นแต่เป็นแต่สักว่า ปุญญสังขาร ทำหน้าที่ ดูที่เกิดของมันดูที่ดับของมัน ถ้าสิ่งใดมีเกิดสิ่งนั้นก็ต้องมีดับเป็นธรรมดา เห็นความรู้สึกที่ถือว่าเป็นแต่เพียงแต่สังขาร วางความรู้สึกให้มัน ปลงลงได้ เห็นแต่เพียงสักว่าสังขาร ไม่ใช่ อะไร เป็นแต่ส่วนหนึ่งของสภาวะแห่ง ธรรม มีการเกิดขึ้นและตั้งอยู่ดับไปทำความรู้สึกของเราให้อยู่ในสภาพไม่ยินดีไม่ยินร้าย ให้มีความรู้สึกในลักษณะเรียกว่า เอกคตาจิต เอกคตาอารมณ์ เอกะก็แปลว่าหนึ่ง หนึ่งนั้นคืออะไรหนึ่งนั้นคือผู้รู้ อยู่กับผู้รู้ ทำหน้าที่กับความรู้สึก รู้ จะเห็น และก็เกิดความรู้สึกเอื้อมละอาเหนื่อยหน่าย คลายความรู้สึกของความกำหนัดย่อมใจ ก็อาศัยการมีความรู้สึกของความเป็นผู้ตื่น คือไม่มีความรู้สึกของสิ่งบดบัง ถ้ามีสิ่งบดบังนั้นมันจะไม่มีการเจริญหรืองอกงาม คล้ายๆเราปลูกต้นไม้กล้าไม้มาปลูกในที่มีร่ม และมีอะไรครอบ กล้าไม้ก็ไม่สามารถเจริญเติบโต เพราะมันไม่ได้ ส่วน ที่เป็นเครื่องเอื้อมหน่วยต่อการเจริญเติบโต เราก็เหมือนกันนิวรณ์นั้นถือว่า เป็นเครื่องหน่วงเหนี่ยวเป็นอุปสรรค อย่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลย ถึงว่า เราจะมีส่วนของ วัตถุที่ จะทำให้เกิดความรู้สึก ของอุปสรรคก็ตามแต่เราก็มองในแง่ว่า เหมือนรูปขันธ์ที่เรา ถือว่าเป็น ส่วนหนึ่งของพื้นที่ที่เราจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้อง เราก็ถือว่ามันเป็นแต่สักว่า ส่วนหนึ่งของรูปธรรม จะสมมุติให้มันในรูปแบบสังคมว่าเพศ นั้นเพศนี้ก็ได้ แต่มันก็อยู่ในสภาพที่มันเป็นธรรมแบบรูปธรรม ทำหน้าที่แบบเกิดและก็ทำหน้าที่แบบ เสื่อมสลาย ถ้ามองในแง่ให้เกิดความรู้สึกมีอารมณ์คลายอย่างนี้ อกุศลอารมณ์ ประเภท มิจฉาทิฏฐิความหลงผิดเกิดขึ้นจากโลกนั้นก็ไม่สามารถที่จะครอบงำได้ ดังนั้นเราก็ต้อง ให้ความสำคัญ ต่อการพัฒนา ต่อการปรับปรุง เปลี่ยนความรู้สึกของเราไม่ให้เหมือน โลกที่เขากระทำกันทั่วไป ส่วนมากเขาก็ทำตามใจเขา เราไม่ได้ทำตามใจ ขัดตรงกันข้าม มันก็มีส่วนถ้ามีการขัดมันก็ต้องมีลักษณะออกมาในรูปแบบเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็ เช่นกันฉะนั้นเรามาปาลบกัน ก็เพื่อเปลี่ยน สิ่งที่มันเป็น นิสัย แบบทำให้เกิดความรู้สึก วกวน ซ้ำซาก โดยการมามีการเป็นอยู่แบบผู้ ปาลบความรู้สึกที่มันเป็นธรรมแห่งความเจริญ ที่เราเรียกว่าความเพียรความมีสตินี่ ความมีสติไม่ขาดสาย นั้นถือว่าเป็นส่วนทำให้เกิดความรู้สึกที่เรียกว่าเป็นพลัง เป็นกำลัง ฝึกเป็น นิสัยชำนิชำนาญ ความรู้สึกท้อแท้มันก็ หายไป สภาพที่มันเคยเกาะเกี่ยว ที่มีส่วน นวงเหนียวมันก็จะมีส่วนของการ เปลี่ยนแปลงและก็หายไป อันเราก็มามีส่วนของการปาลบกัน ตั้งสติ เหมือนเราอยู่ในที่มีแสงสว่าง ถึงจะมีการ หลับตา แต่ก็มีความรู้สึกมีแสงสว่าง เห็นความอบอุ่น มีความอบอุ่น เกิดความเอิบอิ่ม และก็มีความรู้สึก มีความสุขขึ้น ความสุขอย่างนี้ก็ให้มันมีโอกาสสัมผัส ให้มีโอกาสได้สัมผัสกันบ้าง เหมือนเราทิ้งวัตถุสิ่งของนี่เราก็ยังมีความรู้สึกได้สัมผัสความเบา ความรู้สึกที่มีส่วนของการ เก็บกดเกร็งเครียด เราวางความรู้สึกของเราให้มันอยู่ในหลักว่า ปง อนิจจา อนิจจังคือความรู้สึก ในสิ่งต่างๆว่ามันเป็นของไม่เที่ยง แล้วก็มองในสิ่งต่างๆเหล่านั้นว่ามันเป็นแต่สภาพของ อนัตตา มองจนเกิดความรู้สึกว่ามันเป็นธรรมแบบตถตา เปล่งออกมาในรูปว่ามันเป็นอย่างนั้น คือมันคลายเต็มที่มันจะเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้น มีการเกิด ก็มีการดับเป็นธรรมดา นั่นก็ให้ ความสำคัญ เรา ต้องปรับปรุงและต้องพัฒนา ภายนอก กิริยามารยาท การทำหน้าที่ กับกิจธุระที่จะต้องจัดต้องทำ ทางกายก็ดีทางวาจาก็ดี ทำอย่างมีความรู้สึกที่เรียกว่า มีความรู้สึกที่ถูกต้อง เป็นไปในรูปแบบสัมมาทิฏฐิ แล้วก็พัฒนาเรานี่ มันจะมีเหตุผลออกมาไม่ท้อแท้ แล้วก็มีความรู้สึกองอาจด้วย ก็เป็นคุณที่ดีสำหรับความเป็นมนุษย์เรา เราก็พยายามให้การสนับสนุนส่งเสริมกัน